สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะ ทุกคนเช้าบ่ายค่ะ ทุกคนค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทุกคนวันพฤหัสบดีเนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็เป็นการจดเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกท่านแยกรอบเช้าและรอบบ่ายค่ะทุกท่านค่ะ ถ้าท่านไม่ชอบก็รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะเจจะพาทุกท่านไปดูวันที่ สามสิบ ก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ค่อยมาต่อวันที่ สามสิบเอ็ด เนาะค่ะ สำหรับวันที่ สามสิบ นะคะ ทุกคนจะให้เด่นรอบเช้า หนึ่ง และ ศูนย์ เด่นรอบบ่าย สอง และ หนึ่ง รอบเช้ามา ศูนย์ สี่ เก้า แปด หนึ่ง ค่ะทุกคน เด่นมา หนึ่ง พี่น้อง เข้าคู่ตัวไม่เด่นนะคะ ทุกคน หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง วันนี้เลขเด่นประจำวันมาตรงๆเลยนะคะ ทุกคน สี่ เก้า เก้า สี่ เนาะค่ะ พี่น้องคะ รอบบ่ายนะคะ จะให้สองและหนึ่งมา เจ็ด สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง นะคะ ทุกคนเลขเด่นมาไหมมาหนึ่งนะคะ ทุกคนแต่ว่าคู่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งใจบ่ได้จับให้พี่น้องเลขเด่นประจำวันมาไหมรอบบ่ายมาเลขเก้านะคะ เลขสี่หลุด มารอบเช้าแล้วเนาะพี่น้องสี่กับเก้าเนาะค่ะ ไปต่อลุ้นต่อวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดถ้า เอฟ ซี ชอบก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่หนึ่งและศูนย์ค่ะ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะหนึ่งค่ะหนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งสอง ศูนย์นะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์เก้าค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่หกและห้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะ หกค่ะหกหนึ่ง หกศูนย์ หกเจ็ด หกสาม หกเก้า หกหกนะคะห้าค่ะทุกคนห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าห้า ห้าสาม ห้าเจ็ดนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะมาดูคู่ตัวเด่นค่ะหนึ่งศูนย์หกห้า หนึ่งหกหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หกศูนย์ห้า หกกับห้ารอบบ่ายหกหนึ่งหกศูนย์ ห้าหกห้าหนึ่งห้าศูนย์นะคะทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้จะจะพามาดูเลขเด่นประจำวันแล้วจะจะจับคู่เลขเด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมนะคะวันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่ห้ากับศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า ห้ากับศูนย์นี้สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะมาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่หนึ่งและศูนย์เด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์เป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งติดคู่ตัวเด่นทั้งสองคู่นะคะ ศูนย์ค่ะศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะทุกท่านค่ะ หกกับห้ารอบบ่ายและห้ากับศูนย์เป็นหกห้าหกศูนย์นะคะทุกคนติดคู่ตัวเด่นทั้งหกศูนย์ทั้งหกห้าห้าหกเนาะค่ะห้าค่ะห้าห้า ห้าศูนย์ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะชอบคู่ไหนบ้างไหมคะทุกคนค่ะ เอฟ ซี ขาสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะเป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ ท่านไหนไม่ชอบก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันพฤหัสบดีใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคปันหมานกันสุภูทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ